สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงการโหลดไฟล์ ebook รวมประโยคไปใช้งานของคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ แล้วก็ระบบค้นหานะคะ ที่สามารถค้นหาแล้วก็สามารถกดฟังเสียงได้เลยทั้งสองสำเนียงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการโหลดไฟล์ก่อนเนาะ ซึ่งตอนแรกที่เข้ามานะคะ คุณพ่อคุณแม่มี user password ที่ได้ไปอยู่แล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ ebook รวมประโยคก็จะมีทั้งหมด 3 เล่มด้วยกันนะคะ ซึ่งใครมีสิทธิ์เข้าใช้งานเล่มไหนก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียว ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็อย่างสมมติถ้าเราจะโหลดตัวรวมประโยคในบ้านที่ใช้พูดกับลูกนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่เล่มนี้เลย มันก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เราก็กดสร้างไฟล์ PDF ก่อนนะคะ พอกดแบบปุ๊บเนี่ย ให้เรารอประมาณครึ่งถึง 1 นาทีนะคะ ถ้าสังเกตตรงแถบข้างบนมันจะเป็น หมุนๆก็คือรอโหลดอยู่นะคะ รอสร้างไฟล์ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ไฟล์ของคุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านนะคะ ก็จะมีตัวโค้ดฝังอยู่ของใครของมันนะคะ แล้วก็จะมีชื่อมีเบอร์โทรอยู่ด้วยเนาะพอเสร็จ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยรบกวนคุณพ่อคุณแม่อย่าส่งข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนี้ไปเผยแพร่ให้คนอื่นเนาะ ซึ่งในราคานี้กุ้งขายถูกมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่รู้จักหรือใครที่สนใจเนี่ย อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำให้เข้ามาซื้อกันหน่อยเนาะ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดไฟล์ PDF ตรงนี้ได้เลย ค่ะ หลังจากกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย ไฟล์มันก็จะเข้าไปอยู่ในที่เครื่องของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราลองมากดดูกัน นะคะ มันก็จะเป็นไฟล์เข้ามาแบบนี้เนาะ นะคะ มันก็จะมีชื่อมีเบอร์โทรของเรานะคะ แล้วก็ ในแต่ละเล่มก็จะมีโค้ดฝังอยู่ของใครของมันนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะไปดูระบบฟังเสียงเรากดย้อนหลังไป มากลับมาที่หน้านี้นะคะ อย่างในเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มรวมประโยคในบ้าน กุ้งก็จะแบ่งเป็นห้องๆไว้ให้นะคะ แล้วก็มีหมวดหมู่เป็นกิจกรรมไว้ให้ด้วยว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ ก็เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือระบบค้นหา เราก็สามารถค้นหาจากเลขหน้าประโยคได้นะคะนี่นะคะมันจะมีเลขหน้าประโยคของมันอยู่ค่ะ สมมุติว่าเราไปดูเทียบกับ ตัว ebook หรือว่าหนังสือที่เราได้ไปเนี่ยอย่างเช่นเราหา ประโยคที่ 59 แล้วก็พิมพ์ 59 ไปแล้วก็ค้นหา ประโยคที่ 59 มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ หรือว่าจะใช้ระบบค้นหาเป็นแบบพิมพ์เป็นภาษาไทยไปก็ได้ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราจะหาคำว่ากิน แล้วก็พิมพ์คำว่ากินไป ประโยคไหนที่มีคำว่ากินมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอยากหาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็พิมพ์ไปคำว่า eat คำไหนที่มีคำว่า eat ก็จะขึ้นมานะคะ พอค้นหาปุ๊บเราก็กดฟังได้เลยค่ะ มันจะมีปุ่มให้ฟังตรงนี้เนาะ ก็คือเลือกได้2สำเนียงแล้วแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะเรียนแบบสำเนียงไหนแล้วก็เลือกได้เลยนะคะ เช่น โอเค ก็มี2สำเนียงให้เลือกนะคะ สำเนียงอังกฤษแล้วก็สำเนียงอเมริกัน แล้วก็เรามาดูวิธีการ อ่านคำอ่านภาษาไทยที่กุ้งทำไว้ให้นะคะ ก็ถอดหน่วยเสียงมาจากหน่วยเสียง phonetics เนาะ ก็ที่ ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตนะคะ กุ้งจะมีจุดข้างบนเนี่ยค่ะ มีจุดข้างบน เป็นหน่วยเสียงแต่ละเสียงเลยก็คือ เพื่อไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ลืมออกหน่วยเสียงต่างๆ ที่มันจะต้องออกหน่วยเสียงตรงท้ายด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้เราออกเสียงได้ชัดขึ้น แล้วก็พอเราเห็นอย่างนี้เนี่ย เวลาเราฟังเสียงจะทำให้เรารู้แล้วเราก็เรียนแบบเสียงได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเห็นก็คือตัวหนาที่เป็นสีส้มๆเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนของการลงน้ำหนักเสียง เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีการลงน้ำหนักเสียงด้วยนะคะ ก็คือเป็นการ stress นั่นเองเนาะ ก็ในส่วนนี้ก็ทำมาเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เช่นการเวลาเราฟังเสียงเราจะได้รู้ว่าตรงนี้มันลงน้ำหนักเสียงด้วยนะ ทำให้เราเรียนแบบเสียงแล้วเอาไปใช้งานกับลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้คุณพ่อคุณแม่ไปใช้งานให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ชอบก็สามารถรีวิวได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ